สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาเที่ยวอีกที่หนึ่ง ที่นี้ก็ FC บอกให้มาดูว่ามีตลาดอยู่ตลาดหนึ่งฮะ แต่จริงก็เป็นตลาดเก่าแก่แล้วนานแล้วนะฮะ เป็นตลาดไอเขาเรียกอะไรนะ ตลาดรถไฟเลยฮะ กม. 11นะฮะ ตรงใกล้ๆกับ หมอชิด2นะครับ ถนน Kamphaeng Phet 2เนี่ย ตลาดนี้ผมก็เคยมารอบหนึ่งนะ ตอนนั้นผมมาส่วนมากจะมากลางวันนะฮะ ตอนเที่ยงบ่ายๆอย่างเงี้ยของมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่มาเอาของอะไรเงี้ยครับพอมีพ่อค้าที่นี่ที่รู้จักอยู่ก็ แวะมาเอาของนะ แต่ไม่เคยมาเช้านะครับ วันนี้ก็เลยเขาบอกว่าเป็นตลาดเช้า ผมก็เลยมาแต่เช้าเลยวันนี้ มาถึงนี่ก็ประมาณ6 โมงเช้านะ โอ้โหครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนลงด้วยตอนเช้าเนี่ย ไม่รู้พ่อค้าจะเยอะขนาดไหนนะ เดี๋ยวก็จะถ่ายเท่าที่มีนะครับ เท่าที่มากันนะฮะว่าได้ขนาดไหนนะ กม. 11นะครับ เขาเรียกว่าตลาดรถไฟ กม. 11นะครับจตุจักร ใกล้ๆสวนจตุจักรนะครับ ถนน Kamphaeng Phet 2แล้วก็ ตรงนี้ตลาดนี้ก็จะอยู่หลังหมอชิด2นะฮะ ถ้ารถนครชัยแอร์เลยไปหน่อยอะไรเงี้ยโอ้ มันติดกันอยู่หลายที่นะครับ อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรมั่งนะ ตลาดนี้นะครับ โอเคครับ
เดือนนี้เดือนมีนาคมนะครับ เดือน มีนาคมร้อนจังเลยนะครับ ปี 2562 นะครับ ตรงนี้เขามีตลาดนัดนะครับ เป็นตลาดนัดแบบขายพวกอาหารนะครับ ผัก อะไรพวกนี้ผลไม้นะครับ ด้านนี้ฮะเป็นเขาเรียกซอยอะไรไม่รู้นะ ผมมาจอดรถอยู่ด้านในนะครับ เพราะด้านถนนกำแพงเพชรจอดไม่ได้นะฮะ ก็เลยเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วก็มาจอดแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์ออกมานะครับ จริงๆก็เดินได้ครับทีนี้ว่า มันก็ ไม่อยากเดินครับ มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็10 บาทเองครับ มอเตอร์ไซค์มาส่งปากซอยแล้วก็จะเดินของเก่าจะอยู่แถวปากซอยนั่นแหละครับ แถบนี้ก็คนขายนี่ก็คนขายก็คล้ายอยู่แถวคลองหลอดนะ ฮะบรรยากาศเหมือนคลองหลอดเลยครับ มาเดินแถวนี้นะฮะ มันก็จะมีของเก่าประเภทนี้นะเยอะนะครับของแบบนี้นะฮะ ก็ มันก็จะแปลกไปแบบหนึ่งนะครับ
ใช่แล้ว <laughs> มัน GoPro 4
อัตโนมัติ
เออ
จะปรับเลนส์กล้องเลยอ้าวสวัสดีพี่
เออ เอาละเดี๋ยวว่ากันใหม่เอาแค่นี้ก่อนไปเรื่อยๆ
วันนี้ของน้อยครับพอดีตอนเช้านี่ฝนตกนะครับ
น้ำมันไม่ได้ดิ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พ่อค้าเขาก็เลยไม่มาตั้งกันหลายเจ้าเลยนะครับเลยหลงเหลงเลยนะฮะ ปกติจะเต็มไปหมดครับแถวนี้นะครับคนก็จะเยอะด้วยนะช่วงเสาร์อาทิตย์นะได้ยินเสียงรถไฟไหมครับนี่ครับ ตลาดรถไฟนะครับก็เลยมีเสียงรถไฟเข้ามาเป็นจังหวะจังหวะนะครับ รถไฟตรงนี้ก็จะเข้าหัวลำโพงนั่นนะครับ ตลาดนี้เมื่อไม่กี่ปีก่อนนะครับตอนที่ผม จับของขายนะครับตลาดนี้ก็เคยมีลูกค้าเอาของมาส่งในประจำนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็เหลือแค่คนเดียวนะฮะปกติจะมีหลายคนนะครับก็แยกย้ายกันไปขายที่อื่นแล้วก็ไป ตั้งหลักที่อื่นอะไรเงี้ยก็ยังมีมั่งที่อยู่ที่นี่นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ ยังขายเหมือนเดิมนะครับแถวนี้เนี่ยครับไม่เปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหนเลยนะครับคนขายก็ บรรยากาศคล้ายคลองหลอดนะครับ <laughs> แถว คลองถมนะครับคลองถม โรงพยาบาลกลางนะครับ แถว วรจักรอะไรพวกนี้ฮะที่ขายอยู่ข้างถนนฮะบรรยากาศคล้ายๆกันเลยนะครับ คนขายน่าจะมาจากที่นู่นกันด้วยมาฮะมองๆนะครับ ผมก็เดินออกมาตรงข้างถนนแล้วนะครับ ด้านนี้เป็นถนน Kamphaeng Phet 2 นะครับ ของก็จะวางขายแบบ ตลอดทั้งทางนั่นแหละครับ พระเครื่องก็เยอะนะครับ พวกพระเครื่องพระบูชาอะไรเงี้ย เหรียญอะไรพวกนี้เยอะเลยนะครับตรงนี้ ก็หนีไม่พ้นนะครับคลองถมขายลักษณะแบบนี้ต้องมีพระเครื่องเห็นแบบนี้เยอะเลย เหมือนกับตลาดชลประทานนะครับด้านถนนด้านนอกนะครับก็จะมีพระเครื่องแบบนี้เยอะ นะ ตลาดชลประทานนี่ผมก็ไม่ได้ออกมาถ่ายตรงพระเครื่องนะเขาแยกส่วนไปอยู่ข้างนอก คือเป็นจุดพระเครื่องเลยฮะเขาจะขายพระเครื่องโดยเฉพาะ ติดถนนใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นขายของเก่าก็เข้ามาตรงฝั่งโรงพยาบาลเข้าข้างในนะครับ จะเจอนะครับ ของก็น้อยคนก็น้อยนะครับมาวันนี้จังหวะไม่ดีเลย นี่เดี๋ยวโอกาสหน้าในจังหวะ ดูไม่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้นะครับก็จะมาอีกรอบนึงนะครับที่นี่ พอมาคราวนี้คนน้อยจริงๆนะของก็น้อยด้วยนะครับ เลยไม่ได้ของอะไรเลยนะครับวันนี้ เข้ามาเดินถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับตรงนี้แต่ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้เขาก็จะไปนิดนึงนะครับถนนเนี่ย Kamphaeng Phet 2 เนี่ยตรงไปอีกไม่ น่าจะประมาณกิโลกว่าๆ2 กิโลนะฮะจะถึงสวนจตุจักรนะครับ ตึกแดงอะไรพวกนี้ฮะที่มีของเก่าเยอะนะครับที่นี่ ก็ไปนิดเดียวก็จะถึงแต่วันนี้ผมคงไม่ไปนะเพราะฝนมันครึ้มๆนี้พ่อค้าคงไม่มาวางอีกแล้วล่ะครับ ผมก็เดินมาด้านลานปูนนะครับตรงนี้ที่เขาไปบอกว่าขายของเยอะหน่อยนะครับตรงนี้ลานปูนนะครับ ก็พ่อค้าก็ หายไปหลายร้านเลยนะครับ เมื่อกี้ฝนก็ปล่อยลงมานะครับ มันไปปล่อยหยุดๆนะครับมันไม่ตกหนักนะครับพอปล่อยไปทีพ่อค้าเขาก็ คุมทีบางคนเขาค้าแบบไม่ได้วางของเยอะนะฮะวางแค่นิดเดียวก็ ยกกลับหมดเลยอะไรเงี้ยหรือรอจังหวะที่จะลงอีกอะไรเงี้ย ก็ยังไม่รู้จะได้ลงตอนไหนนะครับ ฝนมันทำท่าตกแล้วมันก็หยุดแล้วก็ทำท่าตกอย่างเงี้ยตลอดนะครับครึ้มไปหมดนะฮะ โชคมันดีจริงๆนะมาวันนี้ไม่เจออะไร
เป็นสายไอ้นั่นน่ะจากคอมไปเข้า ลำโพงอะไรพวกเนี้ย
อ๋อคอมเข้าลำโพง
ต่อ มันเป็นสองจังหวะ
คอมเข้าลำโพงมันก็มี อย่างเงี้ยพี่มีอย่างเงี้ย
เนี่ย
มีอย่างเงี้ยนะเดี๋ยว จะให้ดู
ยาวๆหน่อยอ่ะ
แม่เด็กประสงค์ไอ้เงี้ยอย่างเอาอย่างนี้ไหม เอาอย่างนี้แล้วมันมี
ไหน
volume มันมี volume เนี่ยมันมีปรับได้ปรับความดังได้
โอ้ธรรมดาก็พอ ไอ้นี่มันสองหัวเลยนั่นเนี่ย
มัน แต่ผมมีตัวสวมช่วยให้ไง
เลย
เดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวใจเย็น ผมมีอยู่เส้นหนึ่ง นี่ตัวนี้ก็ดีเนี่ยตัวเนี้ยอเนกประสงค์อะ พี่ใช้
ไหน
กับรถยนต์ก็ได้ใช้พี่เอางี้ไปเอาสองเส้นเนี่ยสบายพี่ happy เลย
โอ้โห
เอามันอเนกประสงค์ไงคือทำ
เออ
สามารถทำอย่างอื่นได้ เดี๋ยวให้ดูนี่นี่นี่
เอางั้นจะเลย
นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่นี่ก็ได้นี่นี่นี่แหละ
อืมต่อสองหัว
พี่นี่เสียเขารถยนต์นะรถยนต์นะ
เออ เออ
เข้ารถยนต์นะแอมรถยนต์ได้แต่พี่จะเข้างานบ้านก็พี่ก็เสียบนี่เข้าไป แล้วพี่ก็ต่อนี่เข้าแอมไปเลย
อืม
อันนี้เข้าอเนกประสงค์นี่ไงนี่ไงยาวด้วย
<laughs> สองเส้นสองเส้นเลยนะ
ก็ไม่แพงพี่ผมได้ขายเป็นร้อยหลักร้อยเท่าไหร่ไม่ถึงหรอก
เออนั่นน่ะดิ
อย่างร้านนี้เขากำลังจะเปิดร้านนะครับ บางคนก็เพิ่งมาเปิดเนี่ยตอนนี้ก็เข้าไป 7:30นะครับ 7 โมงเช้านะ 7:30แล้วนะครับ ปกติที่นี่พอท้องฟ้าสว่างเนี่ยครับมันก็จะเต็มไปด้วยคนแล้วก็คนขายแล้วคนเดินนะครับ วันนี้ เงียบครับ <laughs> แต่ก็ยังมีมั่งฮะ มีให้ดูพ่อค้าก็มีเปิดมั่งแต่ก็ ไม่เยอะนะน่าเสียดายจริงๆรถไฟมาอีกแล้วครับ ตลาดรถไฟจะได้ยินเสียงรถไฟวิ่งมาตลอดนะครับ
ความใจ ใช่เหรอ 300เลยนะอะไรเหรอถามอะไรเนี่ย ลองแผ่นใจอ่ะ ใส่แจ็คให้
ไหนมีสายแจ็ค เล่นกับโทรศัพท์อะไรเงี้ยได้เงี้ย
เชื่อมได้เชื่อมได้
เนี่ยเหรอ
บลูทูธได้
อืม เฮ้ย
นี่ค่ะบลูทูธก็ได้
เฮ้ยจะไปเล่นกับโน้ตบุ๊กใช้สายต่อไง
ฮะ
จะเล่นกับโน้ตบุ๊กแล้วสายต่อ
ไม่รู้ไง
เออลองเสียบนี่แล้วไอ้ตัวนี้ใช้ชาร์จในตัวเหรออ๋อ
ชาร์จแบต
อ๋อมีแบตอยู่ในตัวเงี้ย
ชาร์จแบต
เออน่าลุ้น ลองดูหน่อยได้ไหมเนี่ย
จะลองได้
เดี๋ยวขอลองหน่อย
ตอนนี้ผมก็เดินกลับมาแล้วครับเดินกลับมา เข้าซอยอีกซอยนึงนะครับ มัน ก็ของเก่าเนี่ยมันจะเป็นอยู่ด้านนอกนะฮะ ด้านนอกมีในซอยแล้วก็ด้านถนนนะครับ แต่ถ้าลึกลงไปข้างในก็จะเป็นตลาดพวกตลาดผักตลาดกับข้าวอะไรเงี้ย เป็นตลาดใหญ่เลยนะครับเนี่ยเป็นตลาดแบบพวกอาหารการกินนะครับ เหมือนกับตลาดสดอย่างเงี้ย ก็ เยอะเลยแหละครับตรงนี้ด้านนอกนี่ก็จะเป็นตลาดของเก่าเงี้ยก็จะปนเปกันไปนะครับ
ไปร้านปูนมายัง
ฮะ
ไปร้านปูนมายัง
ตรงไหน
ร้านปูนเนี่ย
ไปแล้วไม่ค่อยมีของเลย
ผมก็แก่
เมื่อกี้เห็นจะตั้งเหมือนจะเต็มดีอะเมื่อกี้ปล่อยลงมาทีหายไปแล้วอีก3-4 ราย
ธรรมดา
ไม่ไหว เออนั่นน่ะดิ
เพื่อนยังบอก <laughs> ว่ามาจังหวะไม่ดี <laughs> บอกทุกทีจะคนเต็มและของเยอะนะครับ ก็ได้ของบ่อยฮะเจ้านี้เขาก็เอาไว้ให้เรื่อยเนี่ยครับ สมัยก่อนนะครับ มีทั้งของนอกของอะไรเงี้ย มันจะมีหลงมาเรื่อยนะครับ พวกพ่อค้าเร่เข้ามาขายกันที่นี่ เขาอยู่ที่นี่ประจำ เขาก็จะเห็นนะครับ ก็จับกันมานะครับ ก็มาส่งต่อกันอีกทีกำไรกันมั่งอะไรเงี้ยนะครับ
ยี่ห้ออะไรอันนี้ มองไม่ค่อยอ๋อตอนซุย
ไม่แพงพี่800คู่เนี้ย
โอ้โห โอ้ถูกดีนะโอ้ถูกจังเลย
ขายเฉยครับกลัวฝน
นั่นน่ะเด็ มีอะไรเด่นบ้างตอนนี้
ไม่มีอะไรเลย
นี่อะไรเลย เครื่องอะไรวะเนี่ย
เครื่องพ่นน้ำ
เนี่ยเหรอ
ใช่ พ่นน้ำพ่นยา
ท่าทางจะแรงนะเด้อแล้วมั้ง
แรง เครื่องแรงหรือราคาแรง
เท่าไหร่อ่ะตัวเนี้ย
3,500
3,500
ผม
ของเราเอง
ผมเปิดใน ไอ้ขายพวกซาเล้งนะ
เออ
ไอ้ได้เข้าในกลุ่มไหม กลุ่มซาเล้งไหม
ถ้าไม่ได้เข้า มีอะไร
โอ้โหมันมีของขายบ้าน แต่ราคามันถูกวันนั้นผมก็ขายแอม ไอ้นั่นหลอดไปอ่ะ แล้วก็ไอ้นากาวิจิ
เออ
ปั๊มน้ำไม่ปั๊มลม ไอ้ปั๊มน้ำ ปั๊มพ่นน้ำ
เดี๋ยว ยังไงมันเป็นเว็บอะไรนะวัดซาเล้งอะเหรอ
ซาเล้ง จะมีพวกตะออมพวกคนรู้จัก
เนี่ยนะ
เนี่ย441คนแล้วเนี่ย มันจะมีของมาขายเยอะ แอมเอิมหลอดพวกอะไรนะ
เลอ
เออ
เออเดี๋ยวเข้าไปนะไม่ต้องเป็นสมาชิกเหรอ
ไม่มันดึงเขาดึงผมเข้าไป
อ้าวเรามาดึงเขาเราเข้าไปหน่อยดิมันมีอะไรบ้างวะ
เนี่ย เรา ต้องทำผมทำไม่เป็น
อ้าวมันเชิญไงเชิญเพื่อนมันมีไหมเหรอเชิญเพื่อนแล้วก็ดึงเข้ามา
ก็ผมทำไม่เป็นไง
นี่ในไลน์หรือในอะไร
ในไลน์
ในไลน์เราไลน์กลุ่มใช่ไหม
เนี่ยมัน ไลน์กลุ่ม
เฮ้ยจริงๆ search เข้าไปมันก็เจอไหมเหรอ
เนี่ยมันมีหม้อแปลงพวกหลอดเฉพาะหลอดก็มีขาย
เหรอ
แต่มันขายก็โหแพงเหมือนกันแต่ว่ามันก็ลดได้อยู่
อืม
วันนั้นผมขายไอ้ของนากาวิทยุไว้อะ
เหรอ
1,000 พวกต่อ900ไปส่งที่เชียงราย
ส่งกล่องไป เป็นอะไรเป็นในวิทยุทรานซิสเตอร์ แอมทรานซิสเตอร์
มันวิทยุรถแล้วก็เนี่ยอาจารย์เขียนเนี่ยผมเนี่ยผมแท็กไว้เนี่ย
เอ อ ไหน
ตัวนี้ เนี่ย ของรากาไงตัวเนี้ย
เนอะ
ผมขายไป1,000มาต่อ900ให้ส่งให้ด้วยค่าส่ง100
อืม
แล้วก็เป็นแอมกีตาร์เนี่ยแต่เป็นแอมหลอดผมนั่นผมขายไป3,500
เลย โอ้เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นแล้วเว้ยเล่นออนไลน์แล้วเว้ยมา
อ้าว ก็เขาส่งมาผมก็เห็นเขาเล่นผมก็เอามั่งเลย
ฮะ <laughs>
อย่างเงี้ยมันมีขายเยอะแยะเลยเนี่ย
เดี๋ยว เออ หากินออนไลน์เดี๋ยวนี้รู้หลักแล้วเออเออเออ
โอ้ไม่งั้นไปไม่ได้โอ้โหตายจะอยู่อย่างนี้ ลองลงเล่นๆดูมันก็ได้
แบ่งงี้ก็หลอกไม่ได้แล้วเลย
แต่ อันนี้เนี่ยผมส่งไปเนี่ยผมเปิดไป4,500เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ตัวเนี้ยเลย
ตัวเนี้ย
ตัวนี้เปิด4,500
อันนี้ดู300กว่าคนละ
ไปตั้ง
เนี่ยเรา เปิดดูเนี่ยเยอะแยะมันลงขายกันนะซีดีพวก
เหรอ
แอมหลอดพวกอะไร ตัว10,000 กว่า 20,000อะไรมัน
อืม
ลงอะไรมันของซาเล้งทั้งนั้นเนี่ย
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่รู้ราคาเว้ย
เช็คดูได้อยู่
<laughs> อืม
สาย
เอามาจากไหนวะเนี่ย
ซื้อเข้ามา
ซื้อจับอย่างเงี้ยเลย
เดี๋ยวเขาให้เขาไปซ่อมเอามันซ่อมได้อยู่มันไม่ยากมอเตอร์หมุนอะไรแค่สายไฟ กัดสาย
แต่ตอนนี้มันยังไม่หมุนอยู่ไง
หมุน
เออ
เนี่ยที่เขาพ่นน้ำมันก็ใช่เนี่ย
ใช่
ที่ว่าน้องเขาเห็นมอเตอร์ตัวแล้วเขา
เนี่ยแรงดันนี่ไง
แล้วบ้านนอกเราไปพ่นยาอย่างเงี้ยพ่น
พวกสมุทรสงครามเห็นมีเยอะพวกนี้แต่มันใช้เครื่องนะไม่ได้ใช้ไฟมอเตอร์อย่างงี้
ปล่อย ก็ใช้เครื่องอะมันไปไหนได้ไงตามฉีดนาไง
เออ แต่นี่อยู่บ้าน
ฉีดยานาพวกอะไรนะ
ไอ้พวกนี้เหมือนกับร้านลงรถหรือเปล่าพวกล้างรถนะอัด
พวกร้าน
แรงน้ำนั่นนะ
มันจะอัด
เออ
เนี่ยมันจะเป็นนี่
นี่เลยฝาครอบมัน มัตเตอร์กู มัตเตอร์คู
ปอแปะปอแปะก็แล้วผล
ไม่ยอมเลิกว่ะผลนะฮะน่าเบื่อที่หาย
คนขายของมันก็หนีกันหมด
เออ
เนี่ยเราจะมีของ
มีแต่อาหารเห็
นะ
นมีแต่อาหาร
ของกินก็มีอะไร ของขายกระจุกกระจิกก็มีแล้วแต่
เออ
ตรงร้านปูนก็เยอะนะคนเยอะ
นี่ถ้าไปตึกแดงก็คงยังไม่มีใครขายอีกอะ
ตึกแดง
กลางแจ้งงี้ฝนตกอีกอะ <laughs> ฮะ ตึกแดงก็ไม่มีใครขายอีกอะ
แล้วเดิน เดินไปเรื่อยไหมตึกแดง
ไปแล้วไปสักสองรอบแล้วมั้งตึกแดงอะ
ที่ไม่ขี้เกียจเดิน
ไอ้นั่นก็เป็นของไอ้ <laughs> เก่าๆที่เมืองนอกเยอะ
เก่า
แล้วปกติประจำอยู่ตรงไหนเนี่ย
ฮะ
ร้านนี้เลยเหรอ
นู่นของผมอยู่นู่น แต่ว่าคุมทุก
ขายนะตรงเนี้ย
พื้นที่เลย
ผมหมดเลย
เออใครจะได้อะไรโทรผมโทรถาม มันไม่มามันก็ฝากผมขายอย่างเดียว คุมทุกหมดอ่ะ
เอาเลยเห็นว่าเปิดร้านให้เขาอันไหนยังเปิดได้ก็บอก
ฮะ
ที่เช้ามาต้องเปิดร้านให้เขาอันไหนอะ
ร้านผ้าไงตรงกลางเต็นท์กลางเลยร้านประกอบผ้าน่ะ
อ๋อแถวนั้นใช่ไหม
แล้วก็เอาร่มออกมาแจกจ่ายกัน
เลย
สรุปสุดท้ายก็ ไม่ได้ของอะไรนะครับ ก็เท่ากับมาเยี่ยมเพื่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้านะครับ จังหวะดีๆผมจะเข้ามาอีกรอบนึงนะครับ ทีนี้จะเช็คอากาศให้ดีซะก่อนที่จะเดินทางมานะครับ